ทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดควรละจะถามว่า ตัวสมุทัยอยู่ที่ไหนเหตุให้ทุกข์เกิด ก้อนสกลกายของพวกเราที่ต้นตัวหมดทุกก้อนนี่แหละก้อนสมุทัย ก้อนเหตุทุกข์เกิด ที่นี่เมื่อจิตใครก็ตาม ผ่านทุกข์ก็ผ่านเหตุให้ทุกข์เกิดเข้าไป สงบนิ่งเข้าไปจิตใจว่างไม่มีอะไร เหลือแต่ความว่างของจิตของใจเหลือแต่ดวงรู้ นั่น ถ้ามันลึกเข้าไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิท่านให้ชื่อให้นามว่านิโรธคือความดับทุกข์นี่ ที่นี่ที่มันดับชั่วคราวชั่วระยะชั่วขณะนี่ท่านก็ให้ชื่อให้นามว่าจิตมันสงบเข้าไปเมื่อสงบเข้าไปลึกๆเข้าไปจริงๆไปถึงอัปปนาสมาธินั่นแหละเมื่อจิตถอนขึ้นมา มันจะมีความรู้สึกว่า ร่างกายกับจิตใจเนี่ยจะแยกกันทันทีไม่มีใครบอกจะรู้เองเห็นเองปัจจตังนี่ ว่า ร่างกาย มันเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ส่วนจิตใจนั้นเป็นนามธรรมคือดวงรู้แต่ในปัจจุบันนี้มันไม่เป็นดวงรู้มันเป็นดวงหลงอยู่มันหลงอะไรที่นี่มันหลงตนเมื่อมันไม่เห็นตนมันก็ไม่ยึดเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมนี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลสุดท้ายก็เลยจิตใจของพวกเราเนี่ยเลยไปเป็นดินไปเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะฉะนั้นมันติดหนัก เนี่ยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันหลงตนก็มายึดเอาธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมว่าเป็นตัวเป็นตนที่นี่ถ้าย้อนหลังเป็นอดีตที่นี่ ชาติภพที่พวกเราเกิดมามันเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆแล้วเกิดมาแต่ละครั้งละคราวก็มาเอาสมบัติอันเดิมนี่แหละเป็นสัตว์ก็เหมือนกันตั้งแต่หมัดขึ้นมาจนถึงมดดำมดแดงมาถึงสร้างตัวใหญ่ๆทั้งสัตว์ทั้งบุคคลสัตว์น้ำสัตว์บกมีสมบัติเท่ากัน มีโลกอันนี้มีของสี่อย่างเท่านี้สรุปแล้วก็ มันหลงตนนั่นแหละชาติภพที่พวกเราเกิดมาถ้าย้อนหลังเป็นล้านบางทีที่นี่ก็พระพุทธเจ้ามาตรัสในโลกนี่ อยู่ในพระสูตรสัมพุทเทนี่ทั้งหมด ที่ท่านได้รัฐพยากรณ์เพียงย่อๆ 3,584,192 พระพุทธเจ้าแล้วผ่านมาแล้ว บางทีพวกเราเกิดพร้อมพระพุทธเจ้าองค์แรกก็ได้ทำไมมันจะตกค้างอยู่อย่างนี้ มันก็เพราะมันไม่เชื่อ มันไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่ท่านประกาศศาสนาว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกพระหลานเกิดขึ้นในโลกมันไม่ได้ยิน ตามีไหมมีเหมือนกับตาไม้ไผ่ หูมีไหม เหมือนกับหูแอบเข้าเขาเนี่ยมันไม่รับธรรมพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาเทศโปรดมันก็ไม่รับเพราะท่านนั้นไม่ใช่ตัวข้างอยู่โลกทั้งผู้ที่พูดอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เหมือนกันเท่ากันหลงมาด้วยกันเพราะฉะนั้นพวกเราตื่นจากหลับให้รู้เนื้อรู้ตัวนะให้รีบกระทำมาเป็นใจตรงของตนนะ ให้ถ้ามันไม่ผ่านไม่พ้นไปจริงๆก็ให้มัน ชาติภพให้มันสั้นเข้ามาย่นเข้ามาถ้า ปฏิบัติเข้าไปอย่างน้อยก็ให้มันได้อาจละศรัทธาความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาที่ท่านให้ชื่อให้นามว่าพระโสดาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาแล้วไม่ไปเป็นอื่นเขาจะมาสอนสั่งสอนศาสนาอื่นลัทธิอื่นเป็นไปไม่ได้นี่เรื่องพุทธศาสนาพุทธะกลับไปว่าผู้รู้ธรรมะก็คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอาท่านสอนให้ละชั่วกับทำดีธรรมะคือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสังฆะก็คือผู้ปฏิบัติใครก็ตามพระนี่ไม่ได้อยู่กับผ้าเหลืองกับหัวโล้น ผมยาวๆผ้าดำๆแดงๆไม่เกี่ยวขอให้เอาจิตใจนี่เห็นธรรมสามข้อนี่เห็นทุกข์เห็นเหตุทุกข์เกิดเห็นนิโรธคือความดับทุกข์ถึงจิตถึงใจจนเกิดสลดสังเวชเข้าไปนี่ละจิตใจจะเป็นพระเป็นพระโสดานี่พระจิตใจเป็นพระไม่ใช่ร่างกายเป็นพระทีนี้พระพุทธเจ้าท่านมาสั่งมาสอนพวกเราก็ท่านสอนจิตสอนใจท่านไม่ได้สอนร่างกายสอนจิตสอนใจ ให้รู้